ผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ วันนี้พามาชม แปลงที่เห็ดปลวกแดงหรือเห็ดปลวกฟานเกิดนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ที่ แปลงนาเรานะครับ ก็อาจจะเห็นแค่ร่องรอยครับวันนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้ แม่บ้านมาเก็บไปแล้วนะครับ เช้านี้เอาพอดีเอาแหนแดงมาปล่อย ก็เลยมา บันทึก สถานที่ไว้นะครับ เพราะว่าด้านบนนี้คือเราปลูกยางนานะครับ ก็ได้เอาเชื้อเห็ดต่างๆมาลงไว้ ทางที่ต้นยางนาได้ลงเชื้อเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดไข่ไว้นะครับ ที่เป็นยางนาต้นเล็ก ที่ปลูกไว้นะครับ บริเวณนี้ เห็ดปลวกแดงขึ้นนะครับ นี่ฮะแตกร่องรอยเก่าๆฮะ ภาพที่เห็นตอนนี้ก็จะมีอีกบางส่วนที่ แม่บ้านยังไม่ได้เก็บไปนะครับ คือไม่เห็นเมื่อวานยังเล็กอยู่ นี่นะครับ เห็นดอกนะครับเนี่ย นี่ครับ พอดีฝนตกด้วยวันนี้ นี่ครับเห็ดปลวกแดง เห็ดปลวกฟานนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นส่วนที่ เหลือรอดจากการที่แม่บ้านมาเก็บไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ยังพอมีให้เห็น ก็พามาชมนะครับ อาจ เช้านี้ไม่เยอะนะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะ แต่ก็มีให้พอได้ชมอยู่ นี่ครับเกิดทั้งหมดนี้นะฮะบริเวณนี้ นี่ครับร่องรอยการขุดการรื้อ ก็ เนื่องจาก เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเมื่อวานนี้ดอกกำลังสวยเลยนะฮะ ก็จะเป็นภาพที่อยู่หน้าปกของคลิปนักนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเพิ่มสไลด์บางส่วนชมนะครับ ก็เช้านี้ก็มี นี่แหละครับที่ยังเหลือให้ให้ได้ชมก็อาจจะมีแค่ส่วนนี้ นี่คือช่วงที่เขาขึ้นมาใหม่ นะครับเนี่ย นั่นอีกดอกหนึ่งนะครับ แต่ยังเล็กอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะคงต้องเก็บครับเพราะว่าที่แปลงนานี้ค่อนข้างจะโล่ง แล้วถนนเส้นกลางเราเป็นเรา เราทำไม่ให้นี่ก็คือ ญาติพี่น้องหลายท่านก็อาศัย เส้นทางนี้ลงไปสู่ แปลงนาของแต่ละท่านนะครับ ก็เลยเป็นจุดสังเกตให้เห็นได้ว่าเออตรงนี้มีเห็ด หลายๆท่านก็ใช้สิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับการเห็นเห็นก่อน เก็บก่อนใครเก็บคนนั้นได้ ตามวิถีของ บ้านเรา ผมก็เองผมเองก็ไม่ได้ห่วงนะครับแต่ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับไม่ใช่ดอกเห็ด แต่คือภาพและการบันทึกวิดีโอเพื่อเก็บบันทึกไว้ว่าการ เพาะเห็ดเลี้ยงเห็ด เพาะเห็ดปวกเห็ดป่า นะครับโดยใช้เชื้อเห็ดสูตรลุงหนวดเนี่ย ได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการสูงสุดนะครับไม่ใช่ต้องการดอกเห็ด อ่า ก่อนเก็บเนี่ยถ้าผมได้ขอบันแค่แค่ได้มาบันทึกอะครับ แค่นั้นก็พอใจแล้วนะฮะ มาเมื่อเช้านี้ก็มีการ มายืน ดูหากันก็มี แต่โชคดีที่ผมขับรถผ่าสายฝนเข้ามาก่อน นะครับ จริงๆอยากได้แค่นี้ครับไม่ได้ผมไม่ผม ไม่ได้เน้นที่ผมต้องได้ดอกเห็ดนะขอแค่ได้ภาพได้รูป เนี่ยครับดูร่องรอยเละเทะ เนื่องจากแม่บ้านเขา ยังไม่เข้าใจนะครับว่า ระบบ การจัดแนวทางความคิดการดูแลรักษาเป็นอย่างไรนะครับการสร้างให้มันเกิดเป็นอย่างไร ไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่ได้ซีเรียส แต่ก็แอบเสียใจนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ของกิน ครับผมวันนี้ก็ นำภาพ เห็ดปลวกแดงหรือเห็ดปลวกฟานนี่ครับ ถ้าเรามีเวลาดูนะฮะนี่สวนเราเองนะฮะ นี่ คราวนี้ก็คง มีไม่เยอะครับแต่ก็ ยังมีภาพให้เห็นบางส่วน เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรา มาถูกจุดถูกที่นะครับ ตรงนี้ราดเชื้อไว้นะฮะก็ สำหรับต้นยางนาเนี่ยอีกหน่อยเราจะต้องมาตัดแต่งแล้วครับตัดแต่งตรงโคนนะฮะ ให้เป็นพื้นโล่งนะครับไม่ให้มีหญ้าขึ้นเราจะเริ่มเห็นเห็ด เพราะว่า ตรงนี้ ทำไมปลูกห่างเพื่อ ให้ได้รับแสงนะครับเพราะว่าเห็ดพวกเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดไคเนี่ย ควรจะได้รับแสงมากมากกว่าไม่ไม่ไม่ควรอยู่ในป่าทึบนะครับ ก็จะพามาชมแปลงนาด้วยแหละ จริงๆวันนี้เอาแหนแดงมาปล่อย เอามา สองกิโล เอามาน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวจะเข้าไปเอาใหม่ นะครับ หลังจากตัดใบข้าวแล้วนะฮะ ตัดแล้วก็ทิ้งใบข้าวไว้ ในแปลงนาเลยนะครับ ไม่ต้องเอาออก เราก็จะได้ ฝั่งนี้แปลงนี้ ไม่ตัดนะฮะ ก็ลองดู ตอนนี้ได้เอาแหนแดงลงแล้วครับเห็นไกลๆเนาะตรงหนองน้ำตรงนั้นเอาแหนแดงลงบางส่วนแล้วนะครับ ชมแปลงนาด้วยเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เห็ดปลวกแดงเคยเกิดนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาหอยมาลงแล้วครับเนี่ย น้ำได้แล้ว หาหอยหากุ้งฝอยมาลง พาไปชมแปลงนาครับที่เราตัด ข้าวเรียบร้อยแล้ว น้ำดีมาก ฝนตกครับเมื่อวานนี้ตกทั้งวัน นี่ครับแปลงนาเรา มืดๆนิดนึงนะครับ น้ำเยอะมาก ถามหาน้ำน้ำมาแล้วครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พาชมเท่านี้ก่อน เดี๋ยวอย่างไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มี สามารถลงสไลด์ให้ได้ก็จะลงนะครับ เป็น สไลด์การที่แม่บ้านผมเก็บเห็ดปลวกแดงในจุดที่ผมพาชมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็จะลงเป็นภาพสไลด์ต่อให้ในคลิปวิดีโอนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม